นี่ครับ กิ้งกือสีชมพู เอ้ย อะไรวะ เขาเรียกอะไรวะ มังกร มังกรเจ็ดสีเหรอ ครับ ตรงนี้นะครับ ภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์นะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้เรากำลังลุยป่า ไปที่เขาปลาร้านะครับ หุบป่าตาดนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงนู้นเลยนะ หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะดูจะรอดไหม ผู้ร่วมชะตากรรม เราพักอยู่ที่ตรงนู้นนะครับ At Mountain คืนละ ห้าพันห้าร้อย มีสระน้ำนะครับ ให้เล่นนะครับ มีเครื่องครัว มีไมโครเวฟ นอนได้ หก คนนะครับ กางเต็นท์ได้นะ กางเต็นท์คิดเพิ่มคนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอเค นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ ตอนนี้ก็หกโมงจะเจ็ดโมงแล้วครับ หุบป่าตาดนะครับ อันนี้มีบ้านพักด้วย แหล่งโบราณคดีนะครับ เขาปลาร้า อ๋อ มีที่กางเต็นท์ตรงนู้นนะ ไป เขาปลาร้าครับ นะ ให้จับขึ้นไปตลอดนะ ระดับความชันก็ เกือบ เกือบ สี่สิบห้า องศาครับ ความชัน ไม่เร่งไม่เร่งไปเลย ดูครับ ดูจำนวนราวเหล็ก <laughs> ขดไปเคี้ยวมานะครับ ดู โหดเอาเรื่องอยู่ นะครับ ใครมาต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ รองเท้าชุดนะครับ ระยะทางตอนนี้ก็ สี่ร้อย เมตรครับ ยังชันอยู่ แล้วก็ยังชันอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปแต่ละก้าวไม่มีคำว่าเรียบ ดูสภาพครับ กินน้ำไปหลายอึกเลยครับ อืม ไม่รู้ถึงหรือยังครับ ตรงนู้นเป็น
พอดีเป้าหมายเลย
ครับ ก็มาถึงจุดนี้นะครับ ที่ไม้ล้มทับทางนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องเบี่ยง เดินไปทางนี้นะครับ ที่ไม่มีราวราวจับนะ ทางถูกตัดไปแล้วนะครับ ตรงนี้ ครับ มันจะเป็นทางลัดนะครับ ไปจับราวเหล็กอีกรอบ <laughs> นู่นวิวนะครับวิว ตรงนี้น่าจะชันที่สุดนะครับ ระหว่าง ระหว่างทางที่มันขาด ชันนะครับ โคตรชันเลยตอนนี้ มืดตึ๊บนะครับ ตอนนี้ น่าจะสุดบันไดเหล็กแล้ว ตอนนี้ถึงไหนไม่รู้ครับ <laughs> มืด
ที่นี่จุดหมายเลย
มิสซีรีนะครับ ไม่มีทางเลย เอ้ย มีทางแต่ไม่รู้ว่าถึงไหน ชันเอาเรื่องนะครับ เตรียมตัวมาให้ดี นี่ครับ กิ้งกือสีชมพู เฮ้ย อะไรวะ เขาเรียกอะไรวะ มังกร มังกรเจ็ดสีเหรอ ตรงนี้จะเป็นทางอุโมงค์นะครับ ที่ต้องเลือกเอานะครับ ว่าจะมามอดทางไหน ผมมาทางซ้ายนะครับ มาง่าย ตรงนี้นะครับ ผมมาปุ๊บ ก็จะถึงตรงนี้ ระยะทางอีก แปดร้อย เมตรนะครับ ตรงนี้ ก็พ้นจากป้ายที่บอกระยะทาง แปดร้อย เมตรมานะครับ ตรงนี้ก็ทางก็จะเรียบขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทางไม่ชันนะครับ เดินเดินง่าย เดินง่ายกว่าช่วงแรกนะครับ โอ้ เหมือนแอ่งเขาเลยจากตรงนี้ ตรงนี้ครับ น่าจะหนึ่งกิโลหรือเปล่า หนึ่งจุดสองกิโลนะครับ วิวสวยอยู่นะครับตรงแถวนี้ จุดพัก จุดพัก เส้นทางก็ไม่ได้ลำบากเหมือนตอนแรกนะครับตรงนี้ ชิวๆ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ชัน ชันเลยครับตรงนี้ มาถึงตรงนี้นะครับ อีกห้าร้อยเมตร ใช่แล้ว พี่คนนี้ไปแล้วครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนยอดเลยนะครับ ไกลมาก <laughs> เขาปลาร้านี่ทำใจเลยนะครับ ถ้าทางให้ดีเอาข้าวมากินด้วย แปดโมงแล้วครับยี่สิบสองเราขึ้นมาประมาณเจ็ดโมง ชั่วโมงครึ่งอ่ะตรงนี้ก็โล่งๆแล้วครับสบายๆชิวๆที่พักนะครับตรงนี้
เดี๋ยวกินข้าว
อืม ไม่ดีนะครับอย่างนี้ไม่ดีเลยไม่น่ารักนะครับ
เป็นนักท่องเที่ยว
ดูนะครับ ไม่น่ารักนะครับแบบนี้นะครับ
เขามาตั้งเขียงไว้ทำไม เขียงอะไร
ครับ เจอเห็นป้ายแล้ว อีกสามร้อยเมตรนะครับจะถึงแล้ว ชิลแล้วครับตอนนี้ชิลแล้ว
อันนี้
เดินสบายแล้วเดินสบายมาก
อันนี้เขียนว่ามีทาง
สามร้อยเมตร
ทางลง
ทางลงเขาครับเย็นเลยอากาศเย็น
ลมโกรก ลมพัดค่ะ
วิวสวยดีนะครับภูเขา ภูเขาก็สวยนะครับเป็นภูเขาหินปูน วิวสวยมากเลย ตอนนี้เดินลงอย่างเดียวนะครับเดินลงอย่างเดียว จากป้ายสามร้อยเมตรก็จะเดินลงมา โอ้ยถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ
เจอใช่ไหม
ไปอีก นะครับ จุดชมวิว เขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำประทุนนะครับ เขาปลาร้า มองไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเดินลงไปอีก เพื่อไปดูภาพวาดประวัติศาสตร์นะครับ ลงมาจุดชมวิวนะครับจะจะเลาะก็จะเลาะ เขาไปเรื่อยๆนะครับเดินลงเขา จะถึงแล้วครับจะถึงแล้วครับ เห็นโพรงอยู่ข้างหน้าแล้วครับโพรง โอ้นะครับเห็นโพรงแล้ว
อ๋อนี่ไงมันเป็นโฟมอยู่ นะโฟม
โอ้ unseen นะครับ unseen
อ่ะ
Unseen Thailand ครับ
แล้วก็
พักเลยหมดพักเลย
หนึ่งป้าย
นี่ครับภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์นะครับเขาปลาร้า
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ โอ้ดูครับ unseen นะครับที่ทุกคนต้องมานะครับ unseen เลย คุ้มค่านะครับที่เดินมาถึง โอ้ ครับ ตรงนี้นะครับภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์นะครับ มีหลายภาพเลยนะครับ โอ้เยอะเลยนะครับ อืมนี่ครับเยอะเยอะเลยครับตรงนี้